ครับ เอฟ ซี ทวีบ่าววีครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนๆทุกๆที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำทวีบ่าววีเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจ ให้ผมดังมา ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบสิ้นชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง วาซานครับครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ ทวีบ่าววีครับ ฝากด้วยนะครับ วาซาน